สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Gachaman Z อีกแล้ว วันนี้ก็มาอยู่กับช่วงที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมกับช่วงรีบเปิดรีบไปนั่นเองนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะเปิดกันก็คือเจ้านี่เลยนะครับYu-Gi-Oh ชุด World Premium Pack 2023 เองนะครับผม ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับของชุด World Premium Pack ที่จะเอาการ์ดฝั่ง TCG มาทำอยู่ในรูปแบบของ OCG หรือว่าภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม ก็มาลองดูตัวหน้ากล่องกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็จะมีธีมทั้งหมด3ธีมนะครับในหน้ากล่องเนาะก็คือธีมแรกก็จะเป็นเจ้าโคไค อย่างธีมที่2ก็เป็นเจ้ากอตีนี่นะครับผมเป็นธีมเน้น synchro เนาะแล้วก็ สุดท้ายก็คือธีมเก่าเล่าใหม่อย่างเกตการ์เดียนนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็มาลองดูกันนะครับว่าในกล่องนี้ผมจะเปิดอะไรได้บ้างนะ อันนี้ก็คือตัวซองของเรานะครับผมค่อนข้างสวยมากเลยนะโดยเฉพาะ เจ้าตัวธีมกอติตรงนี้เนี่ย ที่เป็นเล่นกับฟลอยได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ชุบ โอเคครับผม ก็ด้วยความที่ว่าเป็นบล็อกเล็กก็จะมีทั้งหมด15ซองนะครับแล้วก็เราก็จะไปกันทีละ5ซองกันดีกว่าเนาะ โอเคครับไปลุยกันเลย โอเคครับก็เริ่มกันด้วย5ซองแรกนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยเจ้าซังกะนะครับหนึ่งในเกตการเดียนนี่นะ ต่อไปก็ผมเป็น monster ของ deck โกพายนะครับในโตบลัสเตอร์นะ ต่อไปก็เป็น synchro เผ่าแมลงนะครับเดียโบแลนติสนะ ต่อด้วยการ์ดกับดักของโกพลายครับ Start Engine แล้วก็เป็นการ์ดระดับ ultra rare นะครับผมเป็นเวท field ของ deck เกตการเดียนเนาะ Labyrinth War Shadow นะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับเนี่ยโอเคไปต่อไปครับ เป็นเกตการเดียนตัวเก่านะครับก็ได้รับการรีมานะ เป็น monster synchro ของกรอตินะครับผม ต่อไปเลยเป็นเจ้า synchro รถไฟนะ รู้สึกว่าใบนี้จะมีเอฟเฟกต์เล่นกับการ์ดเพนดูลัมนะครับผม ต่อเลยเป็นการ์ดกับดักกรอติครับ เป็นเวทมนต์ของ deck โกพายครับ monster กอติอีกแล้ว แล้วก็เป็น monster ของ deck โกพายครับ ต่อไปเป็น Trap Monster ตัวใหม่นะครับผม ต่อด้วยระดับ SR นะครับเป็นของ deck เกตการ์เดียนแล้วนะครับเจ้า Shadow Crew นะ ต่อไปครับเป็น deck เกตการ์เดียนครับ ก็เป็นเจ้าของเกตการ์เดียนเหมือนกันเป็นใบเก่าเล่าใหม่อีกแล้วนะ ต่อไปเป็นน้องปลาครับ แล้วก็เป็นมอนสเพนูลัมสเกล11เลยนะ เป็น deck กอติอีกแล้วแล้วก็เป็นโกพายครับกัปตันแครี่นะ ซุยกะครับ เป็น monster เอ็กซีดครับ rank 5นะ เวชของ deck เกตการเดียนครับ และกับดักของ โกพายครับผม แล้วก็เป็น เกตการเดียนนะครับที่จะเป็นร่าง2ตัวประกบกันเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็เป็น5ซองต่อไปนะครับผมก็เริ่มด้วยเจ้าฮิวงะนะครับ ก็เป็นตัวลิงก์ของ deck โคพายเหมือนเดิมครับ เวชภัณฑ์ของ deck เกตการเดียนครับ กับดักของโคพายเป็นเกตการเดียนนะครับผมเป็นตัว ซังกะกับฮิวงะรวมร่างกันนะครับ ต่อไป จอมเวทไฟ เป็นเวทฟิลนะครับผมของ Noble Knight นะ ต่อไปครับเป็นกับดักของกอติแล้วก็เป็นเวทฟิลของกอติครับผมระดับ SR โอ้เป็นใบที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เนาะเล่นกับฟอยล์เท่มากเลย ต่อไปครับเป็นมอนซิงโคของกอติ ซังกะครับ เป็นซิงโคกอติครับผมตัวแมลง เป็นกับดักกอติครับแล้วก็เป็นกับดักต่อเนื่องนะครับผมของ deck โครโนไดเวอร์นะ ซึ่งก็เพิ่งทาง TCG ก็เพิ่งประกาศมาเองนะครับแต่ว่าก็ได้รับลง reprint ใน ก็ได้รับการปริ้นลงมาในชุดนี้ไวมากเลยนะ ต่อไปครับเป็น Spiral ครับก็ เป็นใบที่ประกาศในปีนี้เหมือนกันแต่ว่าก็ปริ้นมาค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับ เป็นมอนไดโนเสาร์ครับ อันนี้เป็นไหจั่วนะครับผมของเผ่าน้ำเผ่ามังกรทะเลว่าเผ่าปลานี่เองนะครับ ของ deck อาเกกาเดียนครับผม แล้วก็เป็น UR นะครับของ deck โคพายเนาะ ต่อไปครับเกกาเดียนน้องปลา รถไฟครับ การกับดักกอติแล้วก็เป็นเวทหัวแรครับผม เฮ้ย art น่ารักนะนี่ โอเคครับ โอเคต่อไปก็เป็นเซตที่3นะครับผมเริ่มด้วยเจ้ามอนของ deck กอติเนาะ ต่อด้วย monster 8ดาวทั่วไปครับ Pendulum Pendant นะครับผมเวทมนต์เสริม Pendulum นะ การกับดักของเกกาเดียน monster กอติครับ ของ deck เกกาเดียนครับ มอน Pendulum การกับดักกอติครับผม แล้วก็เป็น monster fusion นะครับเป็นเจ้าการูล่านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะก็ ในที่สุดก็ปริ้นมาให้ฝั่งเราได้เล่นกันนะครับแถมเป็นฟอยล์ด้วยนะ ต่อไปครับผม เป็นเวชภัณฑ์ครับ Spiral ครับ จอมเวทไฟ ใบนี้จริงๆแล้วก็เป็นใบที่ TCG เพิ่งประกาศปริ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ปริ้นมาในชุดนี้อย่างว่องไวเหมือนกัน เกกาเดียนครับโอ้แล้วก็เป็นมอนลิงก์นะครับผม art ค่อนข้างสวยมากเลยนะ ต่อไปครับมอนกอติ ก็เป็นพี่วัวนะครับ เวชภัณฑ์โกพายครับผม การกับดักของ จำชื่อพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ได้แล้วไง ไปครับกอติครับ กอติเหมือนกัน โพพายจ้า โพพายเช่นกันครับ ดารุมะนะการกับดักใบนี้รู้สึกว่าจะเก่งมากๆเลยนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยเป็น secret ของ deck โกพายนั่นเองนะครับผม ก็ระดับ secret ของการชุดนี้ก็จะเหมือนอิงจากระดับ secret ของฝั่ง TCG นะครับ จะเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะ โอเคครับผม และนี่ก็คือผ่านไปในกล่องแรกนะครับเดี๋ยวมาเจอกันหลังจากผมเปิดครบแล้วเนาะ โอเคครับ ขอเวลาสักครู่เดียว โอเคครับผมและนี่ก็คือการเปิดทั้งหมด 10 กล่องของผมนะครับ ก็จะออกตามนี้เลยนะ แล้วก็ rate ของบล็อกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเหมือนกับเจ้า deck Build Pack Valiant Smasher ของ เดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับผม เพราะว่าไอ้บล็อกนี้เนี่ยก็มีโอกาสออก secret ได้ตั้งแต่ 1-2 ใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือบล็อกนี้ผมเปิดค่อนข้างที่จะ complete เลยนะครับใบหลักๆเนาะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือไอ้บล็อกนี้มันเอา normal มาเป็น secret ได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีใบพิเศษอย่างเช่นเจ้าขา Exodia เนี่ยนะครับผมก็เปิดได้ถึง 2 ใบเลยนะ โอเคครับตามนี้เลย ก็โอเคครับผมบล็อกนี้ก็สบายตัวครับไม่ต้องไป ซื้อซิงเกิลเพิ่มเนาะก็คือมีครบเลย ของเจ้าชุดใหม่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็น deck Gate Guardian ก็ตามกอติหรือว่า deck โกพายนะครับผมที่มีใบนี้ออกมา 3 ใบนะครับเฉียวพอดี แล้วก็ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบแถมไปแล้วกันครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมดที่ผมเปิดในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าสิ่งนี้จะไปเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะมาเปิด 10 กล่องเหมือนกับผมเนาะ แล้วคิดกันยังไงบ้างครับกับการ์ดในชุดนี้เนาะคิดว่ามีใบไหนเก่งไหมมีใบไหนจะเข้าไปใช้อยู่ใน deck meta deck ไหนบ้างหรือเปล่าหรือว่า3ธีมนี้จะมีธีมไหนไปเป็นธีม meta บ้างไหมนะก็มาคุยกันด้านล่างได้นะครับผมก็จะมาคอยตอบเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมีกาชาไหนน่าสนใจอีกก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่า วันนี้ต้องจากกันไปก่อนแล้วแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย